ท่ามกลางทุ่งนาเวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตาในยามเช้าที่แดดเริ่มทอแสงอ่อนๆ ตาช้าง ชายชราผิวกร้านแดดกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมแปลงนาสำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่ เสียงเครื่องยนต์รถไถเดินตามคู่ใจ ดังกึกก้องไปทั่วทุ่ง กลิ่นดินโคลนที่ถูกพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ หอมอบอวลไปทั่วจมูก ตาช้างอาศัยอยู่เพียงลำพัง ภรรยาคู่ชีวิตจากไปนานแล้ว ลูกหลานก็แยกย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ ความเหงาจึงเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของแก จนกระทั่งเช้าวันนั้น ขณะที่ตาช้างกำลังบังคับคันไถให้กินลึกฝังลงไปในดิน ทันใดนั้น สายตาอันฝ้าฟางแต่ยังว่องไวของแกก็เหลือบไปเห็นบางอย่างขยับยุกยิกอยู่ในก้อนดินที่เพิ่งถูกพลิกขึ้นมา ห่างจากใบมีดคมกริบเพียงแค่คืบเดียว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องยนต์ดับสนิท แกค่อยๆก้มลงไปดู สิ่งที่เห็นคือ ลูกหนูนา ตัวสีแดงๆ ตัวเล็กจิ๋วเท่าหัวแม่มือ ตายังไม่ลืม ผิวบางจนเห็นเส้นเลือด มันกำลังดิ้นรน ท่ามกลางรังที่พังทลาย แม่ของมันคงตกใจเสียงรถไถหนีไปแล้ว หรือไม่ก็โชคร้ายกว่านั้น โถ ไอ้ตัวเล็ก รอดมาได้ยังไงวะเนี่ย บุญรักษาจริงๆ ตาช้างพึมพำด้วยความสงสาร แกมองไปรอบๆ ไม่เห็นวี่แววของแม่หนู หากทิ้งไว้ตรงนี้ แดดสายคงเผามันจนตาย หรือไม่ก็กลายเป็นอาหารงู มือหยาบกร้านของชาวนา ค่อยๆช้อนร่างนิ่มๆนั้นขึ้นมาอย่างเบามือ แล้ววางไว้ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตตรงอกซ้าย ไปอยู่กับตานะ เอ็งรอดตายแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านไม้ใต้ถุนสูง ตาช้างก็เจอปัญหาใหญ่ ลูกหนูยังเล็กมาก ด้วยที่เป็นห่วงว่ามันจะตาย แกจึงเดินไปที่แปลงนาข้างบ้าน ที่ข้าวกำลังออกรวง บีบเม็ดข้าวเอาน้ำนมสีขาวข้นออกมาใส่ถ้วยเล็กๆ แกใช้เศษผ้าขาวม้าชุบน้ำนมข้าว แล้วค่อยๆบีบใส่ปากเล็กจิ๋วของเจ้าหนูทีละหยด ทีละหยด เจ้าหนูผู้หิวโหยรีบดูดกินอย่างตะกละตะกลาม กลิ่นหอมหวานของข้าวใหม่ทำให้มันรอดตายมาได้ ตาช้างตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าบุญรอด วันเวลาผ่านไป เจ้าบุญรอดโตวันโตคืน จากตัวสีแดงเริ่มมีขนสีแดงนุ่มนิ่มปกคลุม ตาเริ่มเปิดแป๋วแหวว และเริ่มวิ่งซุกซนไปทั่วบ้านไม้ บ่ายวันหนึ่งที่แดดร้อนระอุ ลมสงบนิ่งจนใบข้าวแทบไม่ไหวติ่ง หลังจากตรากตรำงานมาครึ่งค่อนวัน ตาช้างก็เผลอผล็อยหลับไปบนแคร่ไม้ไผ่ที่เถียงนาด้วยความอ่อนเพลีย โดยมีเจ้าบุญรอดนอนหมอบอยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้นเอง เงาดำทาบทับเข้ามาที่ปลายแคร่ งูเห่าเลื้อยขึ้นมาอย่างเงียบเชียบ มันค่อยๆเลื้อยเข้าไปใกล้ร่างของชายชราที่กำลังหลับสนิท เจ้าบุญรอดที่หูวายตาสว่างสะดุ้งตื่นขึ้น มันเห็นภัยร้ายคืบคลานเข้าหาผู้มีพระคุณ สัญชาตญาณหนูนาบอกให้มันหนี แต่มันไม่ทำ จี๊ด เจ้าบุญรอดตัดสินใจวิ่งเข้าไป กัดที่นิ้วเท้าโป้งของตาช้างอย่างแรง จนเลือดซิบ เพื่อปลุกให้ตื่น แล้วรีบกระโดดไปขวางหน้างูเห่าทันที ตาช้างสะดุ้งตื่นด้วยความเจ็บ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย ภาพที่แกเห็นตรงหน้าทำเอาหัวใจแทบหยุดเต้น เจ้าบุญรอดตัวน้อยกำลังพองขนขู่ฟ่อฟอต่อสู้กับงูเห่าอย่างไม่คิดชีวิต งูเห่าชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อเสียงดังน่ากลัว มันฉกวูบเข้าใส่หนูนาตัวจิ๋ว แต่บุญรอดก็กระโดดหลบได้อย่างหวุดหวิด มันพยายามวิ่งล่อหลอกให้งูหันเหความสนใจไปจากตาช้าง ระวังลูก จังหวะกำลังเงื้อคอจะฉกซ้ำเป็นครั้งที่สอง ซึ่งอาจจะโดนเจ้าบุญรอดแน่ๆ ตาช้างที่ตั้งสติได้แล้วคว้าไม้ที่วางอยู่ข้างตัว พัว ไม้แข็งๆฟาดเข้าที่กลางลำตัวของงูเห่าอย่างจัง เจ้างูร้ายร่วงลงไปดิ้นพราดกับพื้นดิน ก่อนจะแน่นิ่งไปในที่สุด ตาช้างรีบหอบหายใจด้วยความตกใจและโล่งอก แกหันไปมองเจ้าบุญรอดที่ยืนตัวสั่นเทาอยู่ข้างๆ ตาช้างโผเข้าไปอุ้มเจ้าหนูขึ้นมาสำรวจดูบาดแผล เป็นอะไรไม่ลูก เอ็งนี่มันใจเด็ดจริงๆ ถ้าเอ็งไม่กัดเท้าข้า ข้าคงตายไปแล้ว เมื่อลมหนาวพัดมาเยือน ทุ่งนาสีเขียวขจีก็เปลี่ยนเป็นสีทองอร่ามพร้อมเก็บเกี่ยว แต่ปีนี้ชาวบ้านต่างพากันกุมขมับ เพราะกองทัพหนูนาออกอาละวาดหนัก กัดกินต้นข้าวล้มระเนระนาดเสียหายไปทั่ว แกเห็นร่องรอยการกัดแทะเริ่มลุกลามเข้ามาที่ขอบนา ตกเย็นวันนั้น ขณะนั่งกินข้าวอยู่บนชานเรือน แกก็บ่นปรับทุกข์กับเจ้าบุญรอดเหมือนเช่นเคย เฮ้อ บุญรอดเอ้ย ปีนี้เพื่อนฝูงเอ็งดุเหลือเกิน เล่นกัดต้นข้าวตาขาดกระจุย ถ้ากินแค่อิ่มตาก็ไม่ว่าหรอก แต่นี่เล่นกัดทิ้งกัดขว้าง ตาจะทำยังไงดีล่ะ จะให้วางยาก็ทำไม่ลง จะดักตีก็สงสาร บาปกรรมเปล่าๆ เจ้าบุญรอดที่กำลังแทะเมล็ดข้าวเปลือกหยุดชะงัก มันเงยหน้ามองตาช้างตาแป๋วเหมือนจะเข้าใจทุกข์ใจของเจ้าของ คืนนั้นเจ้าบุญรอดก็แอบมุดลงบันไดบ้าน หายวูบเข้าไปในทุ่งนาที่มืดมิด ตลอดทั้งคืนมีเสียงจี๊ดจี๊ดจูดจูดดังตามสายลม เป็นเสียงที่แปลกประหลาดเหมือนการประชุมหารือของสัตว์ตัวจิ๋วนับร้อยตัว เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในขณะที่นาข้างเคียงเสียหายยับเยิน แต่ทุ่งนาของตาช้างกลับยืนต้นตระหง่าน รวงข้าวสีทองยังคงสภาพสมบูรณ์ แทบไม่มีรอยกัดแทะเพิ่มขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย เพื่อนบ้านต่างพากันแปลกใจ แห่มาดูที่นาของตาช้าง ลุงช้าง แกมียาดีอะไร ทำไมหนูถึงไม่กินข้าวนาแกเลย ทั้งที่นาข้าโดนสราเป็นหน้ากลอง ตาช้างเองก็เกาหัวแกลกๆด้วยความงนงง แกหันไปมองเจ้าบุญรอดที่นั่งเลียขนทำความสะอาดตัวเองอยู่อย่างสบายใจเฉย ด้วยเหตุนี้ข้าวในนาของตาช้างจึงเก็บเกี่ยวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนำไปขายได้เงินจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตาช้างจึงตัดสินใจนำเงินก้อนนี้มาสร้างบ้านหลังใหม่ เป็นบ้านไม้ขนาดกลางที่แข็งแรง ยกพื้นสูงพอประมาณ ซึ่งครั้งนี้พายุลมฝนจะไม่สามารถสาดซัดเข้ามาถึงตัวตาได้อีกแล้วทำให้ยามค่ำคืนตาช้างนอนหลับได้อย่างเป็นสุขและอบอุ่นใจ แต่แล้วความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานเข้า ในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านร้านตลาดหลับไหลกันหมดแล้ว ได้มีเงาตะคุ่มของชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ท่าทางมีพิรุธเดินย่องเข้ามาในเขตบ้าน และค่อยๆปีนขึ้นมาบนเรือนอย่างเงียบเชียบ เจ้าบุญรอดที่นอนเฝ้าอยู่ใกล้ประตูตื่นขึ้นทันที มันจำกลิ่นคนในหมู่บ้านได้ทุกคน แต่กลิ่นของชายคนนี้แปลกออกไป เต็มไปด้วยเจตนาที่ไม่ดี เจ้าหนูไม่รอช้า มันตัดสินใจวิ่งเข้าไป กัดที่น่องขาของตาช้าง อีกครั้งเพื่อปลุกให้ตื่น โอ้ย ตาช้างสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจและแปลกใจที่เจ้าบุญรอดกัดแกอีกแล้ว แต่เมื่อแกตั้งสติเงี่ยหูฟัง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ดัง เอียดเอียด มาจากทางหน้าประตู ตาช้างรู้ทันทีว่ามีผู้บุกรุก แกไม่โวยวายให้เสียเรื่อง แต่รีบจุดตะเกียงและคว้า หน้าไม้พร้อมลูกศรที่แกเหลาเก็บไว้ป้องกันตัว ค่อยๆย่องออกไปดู แสงไฟจากตะเกียงสาดวูบไปกระทบร่างของชายฉกรรจ์ที่กำลังงัดแงะตู้เก็บเงิน อ้าว นั่นมันโจรนี่หว่า โจรสะดุ้งสุดตัว หันขวับมาด้วยความตกใจ มันทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ แต่ตาช้างไวกว่า แกเล็งหน้าไม้แล้วปล่อยลูกศรออกไปทันที ฟุบ ลูกศรพุ่งปักเข้าที่ขาของโจรอย่างแม่นยำ จนมันล้มคว่ำร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด มันไม่ทันระวังตัวว่าจะเจอเจ้าของบ้านที่เตรียมพร้อมขนาดนี้ สุดท้าย ตาช้างก็เรียกเพื่อนบ้าน และแจ้งตำรวจให้มาลากตัวโจรใจบาปไปดำเนินคดีได้สำเร็จ ข่าวการจับกุมโจรแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว แต่หารู้ไม่ว่าเพื่อนๆของโจรที่ยังลอยนวลอยู่ ต่างโกรธแค้นตาช้างเป็นฟืนเป็นไฟ มันกล้าจับเพื่อนเราต้องสั่งสอนให้หลาบจำ กลางดึกคืนหนึ่งที่ลมแรง พรรคพวกโจรแอบย่องเข้ามาที่ท้ายนา พร้อมกับคบเพลิง พวกมันจุดไฟเผายุ้งช้างที่เต็มไปด้วยข้าวเปลือก และลุกลามไปยังตัวบ้านไม้อย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงสีแดงฉานลุกโชนเสียดฟ้า ควันไฟคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ตาช้างที่หลับสนิทไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่เป็นเจ้าบุญรอดที่ได้กลิ่นไหม้และรู้สึกถึงความร้อนที่ผิดปกติ มันรีบวิ่งไปที่มุ้งของตาช้าง ส่งเสียงร้องจี๊ดจี๊ดดังลั่น และกัดเข้าที่แขนตาช้างอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้ย เจ็บนะเจ้าบุญรอด ตาช้างตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย แต่เมื่อลืมตาขึ้น แกก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า เพดานบ้านกำลังถูกไฟกลืนกิน ควันดำโขมงจนหายใจแทบไม่ออก ไฟไหม้ ไฟไหม้ ตาช้างรีบคว้าผ้าขาวม้าชุบน้ำปิดจมูก แล้วคว้าเจ้าบุญรอดใส่กระเป๋าเสื้อ วิ่งฝ่ากองเพลิงออกมา แกได้แต่ยืนมองบ้านและยุ้งฉางที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงถูกเผาไหม้ไปต่อหน้าต่อตา ทรัพย์สินเงินทอง ข้าวที่เก็บไว้ขาย หายวับไปกับกองเพลิง เหลือเพียงเถ้าถ่านดำเป็นตอตะโก ตาช้างร้องไห้อย่างไม่อายฟ้าดิน หมดกัน ไม่เหลืออะไรแล้ว ตาช้างจำต้องสมสารฝากไปอาศัยอยู่ที่กระต๊อบปลายนาหลังเก่าๆ ตามเดิม ชีวิตที่เคยสุขสบายพังทลายลงในพริบตา ตอนนี้ข้าวสารจะกรอกหม้อก็ไม่มี เงินสักบาทก็ไม่เหลือ แกต้องประทังชีวิตด้วยการออกไปจับปลาตามหนองน้ำ และขุดเผือกขุดมันมาประทังความหิว ความโศกเศร้ากัดกินหัวใจชายชรา ในทุกค่ำคืน แกจะนั่งเหม่อลอยมองท้องฟ้าด้วยแววตาเลื่อนลอย ไม่พูดไม่จากับใคร แม้แต่เจ้าบุญรอดที่พยายามเข้ามาคลอเคลีย แกก็ได้แต่ลูบหัวมันเบาๆ โดยไม่มีรอยยิ้มเหมือนเก่า ขณะที่ตาช้างนั่งกอดเข่ามองดูดาวบนแคร่ไม้ไผ่ที่กระต๊อบยังหมดอาลัยตายอยาก เจ้าบุญรอดก็วิ่งหายไปในความมืด สักพักมันก็กลับมาพร้อมกับคาบอะไรบางอย่างมาวางไว้ที่ตาช้าง มันคือเหรียญโลหะเก่าๆ สีดำสนิทเปรอะเปื้อนดินโคลน อะไรนะบุญรอด เอ็งเอาเศษเหล็กมาให้ตาดูต่างหน้าเหรอ ตาช้างถามเสียงเศร้า แกคิดว่ามันคงเป็นแค่เหรียญสลึงเก่าๆ ด้วยความที่ไม่อยากขัดใจเจ้าหนู แกจึงหยิบมันหยอดใส่ไหดินเผาใบเก่าๆ ที่วางอยู่มุมห้อง ขอบใจนะ นอนเถอะลูก แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบแค่นั้น เช้าวันต่อมาและวันต่อๆ ไป เจ้าบุญรอดก็ยังคงหายออกไป และคาบเหรียญสีดำๆ แบบเดิมกลับมาให้ตาช้างทุกวัน วันละเหรียญสองเหรียญ บางวันก็คาบมาให้ตอนดึก บางวันก็ตอนเช้า ตาช้างไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คิดเพียงว่าเจ้าหนูคงอยากหาอะไรมาให้เล่นแก้เหงา แกก็เก็บเหรียญดำๆ เหล่านั้นใส่ไหไปเรื่อยๆ จนเกือบเต็มไห กระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ตาช้างนั่งว่างๆ ไม่มีอะไรทำ สายตาเหลือบไปเห็นไหที่เต็มไปด้วยเหรียญดำปื้ด แกเกิดความสงสัยตะหงิดตะหงิด เอ๊ะ มันไปเอามาจากไหนเยอะนะ ไอ้เหรียญดำๆ พวกนี้ ลองเอามาล้างดูหน่อยดีกว่า ตาช้างเทเหรียญออกจากไห หยิบมาหนึ่งเหรียญ แล้วเอาน้ำราด ก่อนจะเริ่มเอาไปขัดถูแรงๆ เพื่อขัดคราบดินคราบดำออก ทันใดนั้น แสงแดดยามบ่ายก็ส่องกระทบกับสิ่งที่อยู่ในมือตาช้าง ประกายสีเหลืองอร่ามวูบเข้าตา จนแกต้องหยีตา เฮ้ย นี่มัน ตาช้างมือสั่นระริก แกหยิบเสื้อมาเช็ดเหรียญนั้นให้สะอาดเอี่ยมอ่อง สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือ เหรียญทองคำโบราณที่สลักลวดลายวิจิตรบรรจง ทอง นี่มันทองคำนี่นา ตาช้างร้องลั่นทุ่ง หน้าซีดเผือดด้วยความตกใจและดีใจจนทำอะไรไม่ถูก แกหันขวับไปมองกองเหรียญสีดำนับร้อยในไห ถ้าทั้งหมดนี่คือทองคำ ตาช้างรีบหันไปมองเจ้าบุญรอดที่นอนกระดิกหางรอดูผลงานอยู่ แกโผเข้ากอดเจ้าหนูตัวน้อยทั้งน้ำตาแห่งความปิติ บุญรอดลูกพ่อ เอ็งไปเอามาจากไหน เอ็งมันเทวดามาโปรดชัดๆ ดูเหมือนว่าโพรงที่เจ้าบุญรอดขุดลงไปทำรังใต้ดินนั้น จะไปบังเอิญเจอกับไหสมบัติโบราณที่ฝังอยู่ใต้ผืนนาแห่งนี้มานานนับร้อยปี และด้วยความรักมันจึงทยอยคาบสมบัติเหล่านี้มามอบให้แก่ผู้มีพระคุณ ตาช้างไม่รอช้า รีบขัดเหรียญทองทั้งหมดจนเงาวับ แล้วนำไปขายในเมือง เงินทองที่ได้มามากมายมหาศาล ด้วยทรัพย์สินที่ได้มานี้ ตาช้างจึงตัดสินใจสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่โตกว่าเดิม เป็นคฤหาสน์ไม้สักทองยกพื้นสูง และด้วยบทเรียนจากอดีต แกจึงไม่ประมาทอีกต่อไป แกได้ใช้เงินส่วนหนึ่ง ซื้อตัวข้าทาสบริวารเป็นชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำแข็งแรงจำนวน 20 คน และหญิงสาวผู้ขยันขันแข็งอีก 10 คน มาช่วยดูแลบ้านและไร่นา ที่สำคัญ ชายฉกรรจ์ทั้ง 20 คนนี้ ตาช้างได้จ้างครูมวยมาสอนวิชาการต่อสู้ และการใช้อาวุธให้จนเชี่ยวชาญ เพื่อทำหน้าที่เป็นองครักษ์คอยปกป้องบ้าน คราวนี้แหละ ใครหน้าไหนจะมาทำร้ายเราอีก ข้าไม่ยอมแน่ ตาช้างกล่าวกับเจ้าบุญรอดอย่างมุ่งมั่น โดยมีเจ้าหนูพยักหน้าเห็นด้วยงึกงึก ข่าวความร่ำรวยของตาช้างลอยไปเข้าหูพวกโจรกลุ่มเดิมที่เคยมาเผาบ้าน พวกมันตาลุกวาวด้วยความโลภอีกครั้ง ไอ้แก่หนังเหนียว คราวนี้มันรวยกว่าเดิมอีก บ้านหลังเบ้อเริ่มเทิ่มข้าว่าข้างในต้องมีทองซ่อนอยู่เพียบแน่ หัวหน้าโจรวางแผนอย่างย่ามใจ คืนนี้เราจะบุกไปปล้นมันให้หมดตัว แล้วฆ่ามันทิ้งซะ จะได้ไม่มีใครไปแจ้งตำรวจอีก กลางดึกคืนเดือนดับที่เงียบสงัด พวกโจรนับสิบคน แอบย่องเข้ามาทางท้ายนาเหมือนเคย พวกมันเห็นบ้านหลังใหญ่ไฟมืดสนิท คิดว่าทุกคนคงหลับกันหมดแล้ว จึงย่องขึ้นเรือนอย่างชะล่าใจ แต่หารู้ไม่ว่า ตาช้างรู้อยู่แล้วว่าพวกมันต้องกลับมา ทันทีที่พวกโจรเหยียบขึ้นมาชานเรือน จัดการมัน เสียงตาช้างตะโกนสั่งการดังกึกก้อง ทันใดนั้น คบเพลิงรอบทิศก็ถูกจุดขึ้นสว่างไสว ชายฉกรรจ์ทั้ง 20 คนของตาช้างที่ซ่อนตัวดักซุ่มอยู่ตามมุมต่างๆ กระโดดออกมาล้อมกรอบพวกโจรไว้ทุกทิศทาง พวกโจรตกใจสุดขีด พยายามจะสู้ แต่ก็ไม่อาจสู้แรงและฝีมือการต่อสู้ของคนงานตาช้างได้ เพียงไม่กี่อึดใจ พวกโจรทั้งหมดก็ถูกจับมัดมือกองรวมกันอยู่ที่ลานบ้านอย่างหมดสภาพ ตาช้างเดินถือไม้ตะพดออกมาดูหน้าพวกโจรทีละคน โดยมีเจ้าบุญรอดเกาะอยู่บนบ่า แกมองพวกมันด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยอำนาจ ข้ากะแล้วว่าพวกเอ็งต้องมา คนเราเจ็บแล้วต้องจำ ข้าไม่ยอมให้พวกเอ็งมาเผาบ้านข้าเล่นเป็นรอบที่สองหรอกนะ รุ่งเช้า ตาช้างก็ให้คนงานคุมตัวพวกโจรส่งตำรวจ ดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุด ทำให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุข ปลอดภัยจากภัยร้ายอย่างแท้จริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บ้านหลังใหญ่ของตาช้างก็เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แกปกครองบริวารทุกคนเหมือนลูกหลาน ด้วยความเมตตา ทำให้ทุกคนรักและซื่อสัตย์ต่อแกมาก ส่วนเจ้าบุญรอดก็กลายเป็นคุณชายหนูนาที่สุขสบายที่สุด มันมีที่นอนนุ่มๆ มีอาหารดีๆ กินไม่อั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังชอบมานอนหนุนตักตาช้าง ฟังแกเล่านิทานก่อนนอนทุกคืนเหมือนวันวาน มิตรภาพระหว่างชาวนาผู้มั่งคั่งกับหนูนาตัวน้อย ยังคงยืนยาวและงดงาม เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความดีที่ทำไว้ย่อมตอบแทนเราในวันที่เราคาดไม่ถึงเสมอ และที่สำคัญแม้จะเป็นเพียงสัตว์ตัวจ้อย ก็สามารถเป็นเพื่อนแท้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้